ครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับนักเรียนหยิบใบงานเรื่องมาตราส่วนขึ้นมาได้เลยนะครับนักเรียนครับใบงานนี้มีทั้งหมดสามข้อนะครับนักเรียนนะมีทั้งหมดสามข้อนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูข้อแรกกันเลยครับนะเดี๋ยวครูจะทำข้อแรกให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างครับอ่ะข้อแรกครับโจทย์บอกว่าจากภาพนะครับสนามเด็กเล่นแห่งนี้มีความกว้างและความยาวจริงเท่าเท่าใดนะครับนะอ่ะสิ่งที่นักเรียนต้องดูนะครับนะนักเรียนต้องรู้ความยาวในแผนผังก่อนนะครับนะความยาวกับความกว้างในแผนผังอ่ะเมื่อนักเรียนสังเกตนะครับความกว้างในแผนผังเป็นสี่เซนติเมตรส่วนความยาวเป็น หกจุดห้า เซนติเมตรและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักเรียนต้องสังเกตก็คือมาตราส่วนในแผนผังนี้เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนนะมาตราส่วนเป็นหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนั่นเองนะครับแสดงว่าสองเซนติเมตร อัตราส่วนมาตราส่วนจริงก็จะเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน เป็นสองร้อยสี่สิบเมตรนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มหากันเลยครับนักเรียนนะ ก็ให้นักเรียนเขียนนะครับให้นักเรียนเขียนความยาวในภาพต่อความยาวจริงก่อนนะให้เขียนมาตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะครับ ความยาวในภาพ ความ ความยาวในภาพต่อความยาวจริง ความยาวในภาพต่อความยาวจริงครับเป็น หนึ่งเซนติเมตร นะครับ ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร อ่าเมื่อนักเรียนเขียนนะครับอัตราส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาหาความกว้างและก็ความยาวครับอ่ะ เราจะเริ่มหาที่ความกว้างก่อนครับนักเรียนนะครับนะในภาพนะครับสนามเด็กเล่นกว้างสี่เซนติเมตรอ่ะเราจะหาความกว้างนะครับสนามเด็กเล่น กว้าง สี่เซนติเมตร อ่านะครับจะได้นะครับจะได้ยังไงนักเรียนจะหาความยาวจริงได้ยังไงครับถ้าความ ยาวในแผนผังเป็นสี่เซนติเมตรนะครับนะจะได้นะครับโจทย์บอกว่าหนึ่งเซนติเมตรเนี่ย นะครับ ต่อความยาวจริงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรใช่ไหมครับนักเรียนครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น หนึ่ง นะ หนึ่งคูณ สี่ เซนติเมตร ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสี่ เมตรนั่นเองนะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะนำสี่ไปคูณนะครับนำสี่ไปคูณเพราะฉะนั้น ความยาวจริงนะครับสี่เซนติเมตรอ่าความยาวในแผนผังสี่เซนติเมตรเนี่ยจะเท่ากับความยาวจริงเท่าไหร่ครับนักเรียนนะเอานักเรียนเอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่ได้เป็นสี่ร้อยแปดสิบเมตรนั่นเองครับอ่านะแสดงว่าสนามเด็กเล่นเนี้ยกว้างสี่ร้อยแปดสิบเมตรใช่ไหมอ่ะต่อไปเรามาดูความยาวของสนามเด็กเล่นบ้างนะ สนามเด็กเล่นยาวอ่า สนาม เด็ก เล่น ยาวอ่ายาวเท่าไหร่ครับสนามเด็กเล่นยาว หกจุดห้า เซนติเมตรใช่ไหมสนามเด็กเล่นยาว หกจุดห้า เซนติเมตรจะได้อ่าจะได้เหมือนกันเลยครับทำเหมือนความกว้างเลยครับจะได้หนึ่งเซนติเมตร ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรอ่าก็จะเป็นอะไรครับนะเป็นหนึ่งคูณหกจุดห้า เซนติเมตร ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกจุดห้า เมตรอ่าหนึ่งคูณหกจุดห้าก็จะเป็น หกจุดห้า ใช่ไหมครับนะเราจะหาว่า หกจุดห้า เนี่ย เมื่อความยาวจริงจะได้เท่าไหร่นะครับนาวหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกจุดห้า ได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรอ่ะ ได้ความยาวและความกว้างจริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนแสดงว่า สนามเด็กเล่นแห่งนี้เนี่ยกว้าง สี่ร้อยแปดสิบ เมตรใช่ไหมครับยาว เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรนั่นเองอ่ะดังนั้นนะครับครูจะสรุปนะครับดังนั้น นะดังนั้นสนาม เด็ก เล่น แห่ง นี้ กว้างนะ สี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะครับและยาว นะและยาว เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรนั่นเองนะครับผมอ่ะนักเรียนอย่าลืมตอบนะครับนะ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร และยาว เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับนะก็เหลืออีกสองข้อนะครับนักเรียนครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูข้อสองกันบ้างครับข้อสองนะครับจากภาพอาคารโรงนาหลังนี้สูงกี่เมตรนะครับนะนักเรียนก็ทำคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งนะครับอ่านักเรียนดูว่าความสูงในแผนผังเขาให้สูงมาเท่าไหร่ครับนักเรียนเขาให้ความสูงมา สามจุดสอง เซนติเมตรใช่ไหมครับนะมาตราส่วนเท่าไหร่ครับมาตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบนะมาตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบอ่ะเวลานักเรียนหานักเรียนก็นำนะครับหนึ่งคูณกับ สามจุดสอง นะต่อสองร้อยห้าสิบคูณอะไรครับคูณ สามจุดสอง นั่นเองนะเราก็จะได้ อ่ะ โรงนาที่มีความสูงจริงนะหาความสูงจริงออกมานะครับส่วนข้อที่สามนะครับนักเรียนนะข้อที่สามนะ จากแผนผังระยะทางจากโรงโรงพยาบาลถึงตลาดคิดเป็นกี่กิโลเมตรนะครับสำหรับข้อที่สามนะครับนักเรียนนะสำหรับข้อที่สามข้อนี้ ให้นักเรียนนะครับนำความยาวในแผนผังนะครับอ่านักเรียนดูก่อนโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอ่าโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะส่วนตลาดนะตลาดอยู่นี่ อ่าตลาดอยู่นี่ก็ให้นักเรียนหาดูว่าระยะทางในแผนผังเนี่ยจากโรงพยาบาลไปตลาดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ก่อนนะหาระยะทางในแผนผังก่อนนะอ่ะ จากโรงพยาบาลไปตลาดเนี่ยนะจากเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะนักเรียนก็นำมาบวกกันใช่ไหมจะได้เป็นระยะทางจากโรงพยาบาลไปตลาดนะนักเรียนก็นำ ระยะทางเนี้ย นำ สามจุดสอง บวก สองจุดแปด บวก ห้าจุดห้า นะบวกกันให้เรียบร้อยก่อนนะได้เท่าได้กี่เซนติเมตรนะแล้วนักเรียนก็ใช้มาตราส่วนที่เขาเขา ที่เขากำหนดมาให้ก็คือหนึ่งต่อ สี่หมื่น ใช่ไหมนะนักเรียนก็ทำเหมือนข้อหนึ่งกับข้อสองได้เลยนะแล้วนักเรียนก็หาระยะทาง จริงออกมาว่าเป็นกี่กิโลเมตรนั่นเองนะครับนะไม่ยากนะครับอ่ะ สำหรับสัปดาห์ที่สิบแปดสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนครับนะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะ สอบกลางภาคกันนะครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาที่ครูได้สอนนะครับเดี๋ยวเรามีเรียนออนไลน์กันนะครับนักเรียนครับนะเดี๋ยวเจอกันใน คาบออนไลน์อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ